เหลืองสวยครับ มุมนี้สวย
แล้วเนาะ
แผนกแพ็ครออยู่หน้าร้าน ผู้นั้นลูกค้าเขาว่าหยุดเนี่ย หน้าร้านน่ะเยอะจัด สวยครับ
ปีนี้โชคดี ของลูกค้าครับปีนี้
อืม
ที่ได้ถือ
แมนครับเนาะปีนี้ถือ ให้
ความโชคดี
ให้ถือซะมีหลับพอดีครับ
เนาะครับ เพราะ
คนกินก็ที่ได้ง่ายๆนะครับเนาะ
เศรษฐกิจมันบ่ค่อยดี
แมนครับคนขายก็ขายได้ง่ายเหมือนกัน
ครับ
ราคาสวนมาถูกทางร้านขายก็ขายถูกตาม สวน นะครับ
สองสามปีที่แล้วแพงเนาะ
เนาะครับแมนนี่เลยโอ้ สวยเลยครับ
โลละ